วันนี้ไปส่งมอบรถใหม่ ไปที่ไหน ไปดูกันเลยครับ วันนี้เราส่งมอบอีซูซุ FVZ300 สองคันเลยครับ เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันกันก่อน ก่อนออกเดินทางกันครับ เราเริ่มออกเดินทางกันเลย วันนี้อากาศดีมากเลยครับ ท้องฟ้าแจ่มใส มีเมฆฝนมาแล้ว เดี๋ยวเรารีบไปกันก่อนเลย ถึงที่หมายแล้วครับ บริษัทถนัดศรี ถึงแล้วพี่โจแนะนำการใช้งานตัวรถให้กับพี่คนขับก่อนเลย ฝนเริ่มตกแล้ว รอลูกค้ามาถ่ายรูปกันก่อน
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
เฮียมาถึงแล้วครับ มาถ่ายรูปส่งมอบรถใหม่กันก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณบริษัทถนัดศรีมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปที่ไหนกันต่อกดติดตามไว้เลยครับ